สวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดค่ะกับพี่หมิวนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพี่หมิวนะคะก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะเราก็จะมาในตอนกระถางดอกไม้นะคะจากขวดพลาสติกค่ะกระถางดอกไม้จากขวดพลาสติกก็สามารถหาได้ง่ายๆนะคะน้องๆแล้วก็เราก็มาประดิษฐ์นะคะเป็นกระถางนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์กันนะคะเราก็มาดูกันก่อนว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างแล้ววิธีการทำจะทำยังไงนะคะมาเตรียมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ในการทำกระถางดอกไม้นะคะก็จะมีขวดน้ำค่ะ กรรไกร คัตเตอร์ ธูป ไฟแช็ก ปากกาเคมี หนังยางนะคะ สุดท้ายค่ะก็จะเป็น สีสเปรย์ค่ะ หรือว่าถ้าน้องๆมีสีอะคริลิกน้องๆก็สามารถใช้ได้นะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่ะ มากรีดนะคะตรงที่รอยข้อค่ะรอยต่อของขวดตรงนี้นะคะ เราก็กรีดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ ส่วนหัวเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ จะมาค่ะเราจะใช้ปากกานะคะ มาร์กไว้ค่ะว่าเราจะตัดถึงไหนนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดลึกลงไปนะคะ เราก็จะตัดเป็นเส้นๆนะคะ ประมาณ 1.5 เซนค่ะ ค่ะเราก็ตัดรอบจนเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะมาพับค่ะ พับออกมาด้านนอกนะคะประมาณ1เซนค่ะ ทุกเส้นนะคะ ค่ะเมื่อพับ ครบแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ มาเช็ดค่ะ รอย ค่ะหมดแล้วเราก็จะใช้หนังยางนะคะ2เส้นค่ะ เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็พับแต่ละเส้นนะคะลงมานะคะ แล้วก็สอดขึ้นไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเข้าไปเสร็จครบทุกเส้นแล้วนะคะแล้วก็มาทำส่วนบนกันค่ะ โดยที่เราจะใช้ฝานะคะ เราจะใช้ฝานะคะในการทาบลงมานะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ ปากกานะคะปากกาเคมี วาดตามรอยฝาค่ะ ค่ะเมื่อได้ครบรอบทั้งหมดแล้วนะคะเราก็จะใช้กรรไกรค่ะตัดค่ะ ใช้กรรไกรตัดตามที่เราวาดไว้นะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ผ้าค่ะ มาเช็ดนะคะ ค่ะก็ลองมาวางค่ะ ก็จะได้นี้นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะนำสีนะคะ มาพ่นค่ะ ให้เกิดความสวยงามนะคะ ค่ะเมื่อเราพ่นสีเสร็จนะคะ เราจะรอให้แห้งประมาณ 5-10 นาทีนะคะพอแห้งก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หงายขึ้นค่ะเราก็จะมาทำการเจาะนะคะ เจาะรูค่ะเพื่อระบายให้น้ำสามารถออกไปได้นะคะ ค่ะเราก็จะใช้ธูปนะคะค่อยๆเจาะลงไปนะคะ ค่ะแล้วก็เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาหัวมาใส่ค่ะ ค่ะ กระถางดอกไม้ของเรานะคะก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมนำ ต้นไม้ดอกไม้อะค่ะมาปลูกได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับกระถางดอกไม้ของเรานะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้นะคะเราก็จะใช้สเปรย์นะคะพ่นค่ะหรือว่าน้องๆมีสีอะคริลิกน้องๆก็สามารถใช้สีอะคริลิกของน้องๆได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีเราก็ประดิษฐ์เป็น แบบนี้ค่ะแบบธรรมดาแบบดั้งเดิมเลยก็ได้ค่ะก็จะเป็นขวดใสๆค่ะพร้อมที่จะนำดอกไม้มาปลูกกันแล้วนะคะ ค่ะสำหรับสร้างฝันสร้างคิดนะคะสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะในวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงค่ะทางช่องทาง Facebook mhsICT Fanpage ค่ะ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะแล้วก็ TikTok IG อีกนะคะ ค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ